พวกนี้ได้ นี่นี่นะ หน้าบ้าน ทางโค้งนี่
ปกติมันติดมันไม่ติดตัวเขียว
มันบ่มี
บ่มี
ใช่ ใช่
บ่มีศาสตร์ขาดเขินเหลือเกินว่าเป็นหยัง
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉา
อายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู โลกุ สาธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสาขาโตภะคะวะตาธัมโมสันเทติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทังจัตตาริปุริสายุคานิอาปุริสาภุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยนาทิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังโลกังเอตังโลกัสสะติภะหุงสหัสสะมะปิเนมิตาบุทังทังคริเมขรังวทิตโพระสเตนะมารังทานาทิธรรมาวิธินาจิตวามุเนโทตันเตชะสา
พี่น้องผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกลเป็นเจ้ามูลศรัทธาจึงได้น้อมนำมา เข้าบิณฑบาตพร้อมทั้งภัตตาหารเครื่องบริวารปัจจัยไสยทานทั้งหลายเหล่านี้ถวายให้พระสงฆ์ขอให้พระสงฆ์จงหับถ้าหับแล้วเพื่อให้เป็นประโยชน์และความสุขความเจริญของพวกข้าน้อยทั้งหลายอีกประการหนึ่งส่วนบุญส่วนกุศลที่พวกข้าน้อยได้กระทำในมื้อนี้ขออุทิศบุญไปให้คุณบิดามารดา ญาติกาวงศา อุปสาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงพร้อมกันมา อนุโมทนาส่วนบุญที่พวกข้าน้อยได้อุทิศให้ในมื้อนี้ถ้าว่าตกทุกข์ขอ
สุขัง พลังญาตินางเด้อเอมินาบุญญากเมนะโอปัสสยะกุณุตราจาริโยมาคา
อย่าเด็กอย่าเด็กอีไม่น่าอย่าเออ
กาปิยามัมมังสุริโยจันทิมานะสะกุณาวันตานาราปิจาภมมาราชาอินทจตุโลกปาราชเทวตายโมมิกามานุสัจจมาสัตตวิริกาปิจสัพเพสัตตสุขีโหตุปุญญานิปตตานิเมสุขังยติวิทังเมตุกิปังปะเปนะอุมาตังอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาวุติเสนะจกิปะหังสุระเพเจวะตันโนปทานาเสธานังเยสันตเนนะธรรมายาวานิพานาโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเทวานันทัสสโตภเวภเวอุสุจิตังสติปัญญาสันเลโกวิริยามินามาลาลาพันตุโนกสังกตุจาริเยสุเมพุทธา ติปวโรนาโถธรรมโมนาโถวารตโมนาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโรมะมังเตโสสัมมาภาเวนะมาโรคสังลพันตุมาทุกขปัตตาจนิทุกขพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิสุขโหตุสัพเพวิปานิโนเอตาวตาจามิสัพพตังปัญญาสัมปทังสัพเพเทวาอนุโมทันตุสยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหเหสยโสสยมังคะเลอปราชิตาปลังเกสิเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสะปะพุทธานังอาคาปัตโตปะโมทาติสุนาคตังสุมังคลังสุปะปะตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพรหมจาริสุปทากินังกายกัมมังวา กัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกาตวานะ เด้อคนป่วย
สองตัวสามตัวก็เพิ่นว่าเด้อมันน่ะเงิน มีแห้งเด้อ
โตตาโตอยู่ใจระบาดในตู้บอกเด็ดๆได้
อ่าผูกไปต่อไปพุ่นให้อาจารย์เป็นผูกบัตรนี่
ทุกทุกองค์เราบอกคนผูกเราบอก
อย่าพอซ้ายอย่าเฝ้าลูกได้ แต่น้อยก็อย่าผูก
แน่เอาเอาสันเอาก็แล้วแต่เราเด้อบัดนี้นี่
เด้อเอาให้เพิ่นได้ถอดเอาให้เพิ่นได้ไป
เป็นบาเด้อ
เห็น
ถอดออยเพิ่นถอดออยเพิ่น
พอเดียวแม่เดียว
ที่เห็นแขนขาหน่อยบ่เลย อ้าว
บ่ได้พอแค่คนบุกเป็นหยัง
เออ ไหลแขนน่ะเออ
นี่เลยนี่เลย
โย่ อ่ะ เอาไหนเอาไหน เอาไหนจังหวะ
โอ้กันน้อยไปกดสิตาแว่นมาหายได้ปะ ใส่ได้ปะแว่นนะ ใส่ได้เท่าใดร้อยสองร้อยสามร้อย คือบ่ซื้อแว่น
เจ้าวินว่ะ โอ้ยใช่อันว่างบ่คนนั้นเราไปประชุม ก็เห็นเพิ่นอยู่รักษา แล่นเลยนะ
ไปซุกแต่ได้ไปซุก
เอาไปใส่ล่ะ ไปไว้ตรงนี้
อาหารมันใหญ่เนาะคนละไปกินเขาเลย
เอาก็ข่าวยายมาแต่บัดนี้ไม่นุ่น ถ้ากันกินข้าว มาเด้อ พี่ป้าน้อย มาพี่เอาไปทางนั่นเด้พานั่นนี่ต่อกันเลยนี่
ยกมือ
กระจอกนี่เด้ น้ำแข็งอยู่ตรงไหนกัน เอาครับผมครับผมครับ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 
นี่ ไปครับตะวันตกเขา เขียว ผีเรือมาผี ตาแตกไม่กันเท่าจะพอจะกินแหกตา ได้มาไหนได้มา
เอา หาก่อนหาหาของถวายก่อน
เออ แบบนี้
ไปเอาละเออนั่นละหิวก็ลงก็รีบไป อ่าอยากหาพระผูกกันเลยผูกเลยนั่นแหละเป็นงานพิธี
เอาผูกเอาลานน้อย
อยากให้พระผูกก็ไปทั้งพ้นแบบที่เนี่ย พระไปหาแน่เราคนนั่งกันเหมือนเราที่เราก็บ่มามาผูก โอ้ยผู้ใดที่หิวให้หลวงพ่อเนาะไปทางไหนกันเหมือนเนาะแบบที่เนี่ย ไอ้จริงว่าที่ทรงพระทรงนั่นก็เนี่ย น้ำมันเนี่ยเดี๋ยวเจ้า